สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับ มาติดตามดูทุเรียน เล็กบนคันนาครับที่ ปลูกไว้เมื่อเดือนสิงหาคมปลายเดือนนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะครับ ซึ่งที่เคยลงในคลิปก่อน ว่าปลูกไปหนึ่งเดือนไม่ให้ปุ๋ยเลยนะครับ ก็การปลูกก็ปลูกแบบ ไม่ปรุงดินนะครับก็คือ ขุดหลุมไม่กว้างครับเฉพาะที่จะลง ต้นทุเรียน ลงถุงนะฮะ แล้วก็ ผสม ปุ๋ยคอกนิดหน่อยครับ นิดหน่อยแล้วก็ไม่ได้ขุดหลุมบริเวณกว้างครับปล่อยให้ดินรอบๆนั้นเป็นดินเดิมนะครับ ซึ่งดินนี้ก็เป็นดินที่ ดินถมนะครับจาก เอาจากเอาดินจากแปลงนานะครับ ไถเกรดขึ้นมานะครับแล้วก็มาทำเป็นคันนา นะครับมาปลูก มาไว้อย่างนี้นะครับซึ่งเป็นดิน ทรายครับ ดินร่วนปนทรายนะครับซึ่งก็ปีแรก ผมมาปีแรกปีนี้เป็นปีที่สองแล้วครับก็ยังไม่แน่น เท่าไหร่นะครับแต่ว่าต่อๆไปคงจะแน่นขึ้น โดยที่ไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือ ต้นที่ให้ดูนะครับให้ระบบน้ำไปนะครับ ที่ผ่านการให้ปุ๋ยแล้วก็มีการขาด น้ำไปพักหนึ่งทำให้เกิดอาการซันเบิร์นครับตอนนี้ก็เริ่มแก้ไขมานะครับแก้ไขมา แก้ไขก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มให้น้ำสม่ำเสมอ ค่อนข้างจะมากเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็เลย มาทำสแลนคลุมนะครับกันแดดเพราะว่าแดดแรงมากนะครับตรงนี้นะครับ ดูแต่ละต้นนะครับ ดูแต่ละต้นครับ ต้นนี้ก็ได้รับได้รับผลกระทบจากแดด บ้างครับแต่ไม่มากนะครับ ก็ได้น้ำนะครับดูนะครับ ก็ทำเสากันแดดอย่างนี้ครับแล้วก็จะทำสแลนคลุมนะครับ เอากั้นกันแดดไว้นะครับเนี่ยครับต้นนี้นะครับ มีการ ครับ ฝั่งโน้นก็มีการ ทำเตรียมไว้อย่างนี้นะครับนี่ครับ ครับให้ดูเป็นทุกต้นไปก่อนนะครับมีประมาณสามสิบต้นครับ ดูสภาพตามอาการครับ ครั้งก่อนคลิปก่อนๆนะครับเมื่อคลิปครั้งก่อนวันที่เมื่อประมาณสิบสามวันที่แล้วนะครับที่ ชื่อคลิปให้ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับให้น้ำให้ปุ๋ยทุเรียนเล็ก เขาจะโรยนะครับ เขาจะโรยโดน แสงแดดแผดเผาไปเกิดอาการ sunburn นะครับ มีอาการค่อนข้างหนัก นะครับ ต่อมาก็ได้แก้ไขประมาณสิบสามวันแล้วนะครับให้น้ำ ให้น้ำที่เพียงพอนะครับเขามีอาการขาดน้ำช่วงก่อนหน้านั้น ที่เริ่มให้ปุ๋ยแล้วก็มาเริ่มขาดน้ำนะครับ ก็เลยมีอาการ sunburn นะครับ ก็ได้รับการแก้ไขมานะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขโดยการจับรางสแลนนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้น้ำ อาการใบเดิมเขาก็ยังคงอยู่แต่ว่าเขาก็มีแตกยอดมานะครับ แต่ว่า สภาพดินดินนะครับของเขาเป็นดินที่เป็นดินถม ไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยนะครับ ก็เลยนะครับไม่มีเมื่อไม่มีอินทรีย์วัตถุก็เลยจะ วันนี้นะครับจะมา ทำนะครับ ผสมอินทรีย์วัตถุลงไปเขาก็มีปุ๋ยคอกแล้วก็ฮิวมิกนะครับ โดยที่รอบๆนี้มีการ คุมโคนต้นนะครับด้วยเศษหญ้านะครับวันนี้ก็เตรียมปุ๋ยคอกมา จะลง ทำปุ๋ยคอกทุกหลุมเลยฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ดูให้ครบทุกต้นแล้วค่อยมาทำนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มแตกยอดมานะครับแตกยอดมา มีอาการมีอนาคตขึ้นนะครับแต่ว่าต้องแก้ไขอีกต่อไป ข้าวนี้รอเกี่ยวนะครับรอรถเกี่ยว เริ่มล้มล้มกัน ติดพื้นไปแล้วนะครับข้าวนะครับ ดูทุกต้นนะครับอันนี้คือ ต้นที่ให้ระบบน้ำครับให้ระบบน้ำ ก็เริ่มแตกยอดมานะครับ ดูเปรียบเทียบกับคลิปก่อนๆนะครับ คลิปก่อนนั้นจะเห็นว่า ท่าทางจะไม่รอดนะครับท่าทางจะรอดไม่รอด ดูเหมือนจะไม่รอดบางท่านก็ดูว่าเหมือนจะไม่ได้กินนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นที่มัน แตกยอดมาแล้วก็ เริ่ม มี ใบมี ที่สะสมที่ดีขึ้นนะครับ มีอนาคตที่ ดูแล้วมีอนาคต ขึ้นนะครับเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับโดนแดดเผาบ้างนะครับ นะครับ ต้นนี้ ใบก็โดนแดดเผาต้องทำแสลงแสลนพรางแสง ครับเนี่ยนะครับ เริ่มได้น้ำ น้ำแล้วก็วันนี้ก็จะ ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่ม ฮิวมิกลงไปนะครับ ให้มีอินทรีย์วัตถุในดินครับเพราะว่า ปลูกตั้งแต่ที่แรกไปเดี๋ยว ปลูกตั้งแต่ที่แรกแล้วจะไม่ ได้ให้ปุ๋ยคอกไม่ได้ใส่อินทรีย์วัตถุอะไรไปเลยครับ คือมีความเข้าใจว่า ใช้สูตรแบบให้เขาทำความคุ้นเคยกับดินให้รากเขา เริ่มทำความคุ้นเคยกับดินซะก่อนแล้วค่อยให้ปุ๋ย แต่ว่า มาถึงจุดนี้นะครับก็ เห็นว่าอินทรีย์วัตถุ มีพวก เศษใบไม้เศษไม้เศษหญ้าใบไม้แห้ง แล้วก็ปุ๋ยคอกซึ่งหมักกันนะครับ มีประโยชน์มีผลต่อดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็เขามี รากเขามี มี อินทรีย์วัตถุในดินแล้วเขาทำให้เกิด มีมีช่องว่างนะครับในดิน รากเขาสามารถหากินได้นะครับ เทียบกับคลิป ที่ลงไว้ที่ปลูกทุเรียนไว้ศึกษาทดลอง สำหรับศึกษานะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นชุดที่คลุมโคนต้นทุเรียนนะฮะ แล้วก็ ถอนหญ้าทุเรียนนะฮะ ที่คลิปนั้นนะครับเขาจะ เห็นว่า คลิปนั้นผมเอา เอา ปุ๋ยคอกหมักซึ่งหมักกับเศษหญ้า หมักแล้วมาเป็นปีนะฮะแล้วก็มาโรยทับ เศษหญ้าที่คลุมโคนนะครับ ก็เป็นว่า ดินก็ดีแล้วก็ทุเรียนชุดนั้นจะแตกยอดดีมากเร็วมากนะครับที่จริงทุเรียนนี้ เป็นพืชที่โตเร็วนะครับ โตเร็วเพียงแต่ว่า มันจะโตหรือไม่โต สภาพดินในประเทศไทยนี่เหมาะสมนะครับแล้วแต่คนปลูกนะครับว่าจะเดิม จะจัดการยังไงนะครับ ให้เขาได้สภาพที่เหมาะสมนะครับ จะตายจะโตก็อยู่ที่คนปลูกนะครับมีความเข้าใจทุเรียนคิดว่างั้นนะครับผมปลูกทุเรียนมาสามรอบนะครับ รอบแรกปรุงดิน ก็ ไม่ผ่านนะครับปรุงดินไม่ถูกนะครับอันนี้คือให้เทียบดู รอบที่สองนั้นนะครับก็คือ ไม่ปรุงดิน แต่ก็ไม่ผ่านหน้าแล้งนะครับ ปลูกที่นี่นะครับแต่ไม่ผ่านหน้าแล้งเพราะว่า ระบบน้ำพังในช่วงหน้าแล้งก็เลยตายไปทั้งหมดเลยนะครับ น้ำก็สำคัญนะครับต้องเราเลี้ยงให้ได้อันนี้ให้มาให้ดูต้นทุเรียนที่ปลูกอายุเท่าๆกันนะครับ โดยปลูกโดนบนคันเกิดทางเดินทางทางเดินรถทางรถนะครับ ที่ถมใหม่นะครับแล้วก็ ปลูกโดยที่ไม่มีระบบน้ำนะครับแต่ว่า สามสี่ วันตักน้ำรถทีหนึ่ง ก็มีเริ่มให้ปุ๋ยคอกแล้วก็มี มีเศษหญ้าแล้วก็ปุ๋ยคอกโรยทับแล้วก็ให้ฮิวมิกไปนะครับ ให้ดูเปรียบเทียบกัน กับที่มีระบบน้ำซึ่งได้น้ำทุกวันมาเป็นประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับ ซึ่งแก้ไขอาการ sunburn นั้นนะครับ ว่า ไอ้ที่ไม่มีระบบน้ำแต่ว่ารดอยู่ประมาณ สองวันสามวันครั้งอย่างนี้นะครับ เนี่ยไม่มีระบบน้ำนะครับจะต้นสวยกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะต้นนั้นผ่านอาการแดดเผามาก่อน ต้นที่มีระบบน้ำเองนะครับต้นสวยนะครับ ระบบน้ำอย่างนี้นะครับ ใบเขาบิดอย่างนี้ จะเป็นที่ ดินยังมีความแน่นอยู่นะครับก็คงจะเติม ฮิวมิกลงไปนะครับเนี่ยดูไปครับ ต้นนี้ครับ ปลูกประมาณต้นนี้ประมาณสี่เดือนกว่า ก็แตกยอดมานะครับนะครับดู ครับ อากาศจะมืดแล้วครับเริ่มจะมืดแล้ว นะครับ ครับวันนี้ก็จะ เติมฮิวมิกให้กับต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ ในครั้งก่อนนะครับ ที่มีอาการ sunburn แล้วก็มีอาการ เหมือนจะรอดไม่รอดนะครับ ก็จะเติมปุ๋ยคอก ทำรอบโคนนะครับทำรอบโคนเติมปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ฮิวมิกไปรอบโคน ทำสแลนพรางแสงนะครับ วันนี้อากาศ จะเริ่มจะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ ตรงที่ทำถ้ายังมีพอแสงอยู่ถ้ายังพอมีแสงอยู่ก็จะ ได้ดูครับตอนนี้เริ่มจะมืดแล้ว เดินย้อนกลับไปดูที่เดิมนะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอกนะครับ อา อากาศ เริ่มมืดแล้วนะครับ คงไม่ทันตรงเดินย้อนไปประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับ คงไม่ทัน ไม่ทันมืดแล้วก็ทำให้คลิปดู ไม่สว่างแล้วมันไม่น่าดูครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมมา ใส่ปุ๋ยคอกบำรุงดินพรวนดินรอบโคนต้น รอบนะครับเป็นวงกว้างเป็นวงรอบโคนต้นประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับห่างจากต้นนะครับ แล้วก็จับพรวนดินผสมปุ๋ยคอกลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ฮิวมิกแล้วก็รดน้ำ ให้ดินเขามีอินทรีย์วัตถุครับ แล้วก็วันนี้ก็พรางทำแสลนพรางแสงนะครับ อ่า เมื่อผ่านไป ตามที่สัญญาว่าครบหนึ่งเดือนจะมาอัปเดตให้ดูครับ ก็จะ มาถ่ายภาพแล้วก็ลงคลิปให้ดูอีกนะครับว่า ผลจากการที่ทำนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ครับ วันนี้ ว่าจะทำ ผสม ปุ๋ยคอกลงในดินแล้วก็ ทำ ใส่ฮิวมิกแล้วก็รดน้ำพรวนดิน เขาให้ดูครับแต่ว่าอากาศบรรยากาศมืดแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วให้ดู เอาเป็นว่าให้เข้าใจว่าได้ทำแล้วกันนะครับ ให้ดู บรรยากาศสวนอินทผลัมก่อนที่จะ ลากันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มืดแล้วครับก็ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้ามาอัปเดตให้ดูกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ